ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าต้องหาอะไรให้เขาทำ เจียงเสี่ยวไปมีผลิตภัณฑ์ใหม่สองรายการอยู่ในใจ อย่างแรกเป็นถุงบรรจุภัณฑ์พลาสติกเกรดอาหารและอีกอย่างเป็นถุงพลาสติกสะดวกซื้อทั่วไป ผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้งสองนี้ผลิตจากฟิล์มโพลีเอทิลีนโรงงานฟิล์มพลาสติกในเมืองชิงโจวเคยผลิตฟิล์มโพลีเอทิลีนแต่ก่อนหน้านี้ผลิตขายเป็นวัตถุดิบเท่านั้น โดยพื้นฐานแล้วถุงอาหารและถุงพลาสติกสะดวกซื้อเป็นเพียงวัตถุดิบฟิล์มโพลีเอทิลีนแปรรูปเท่านั้นซึ่งเปลี่ยนแปลงไปตามความต้องการของตลาด พูดง่ายๆก็คือมันเป็นความแตกต่างในการใช้งานที่ต้องการ ดังนั้นเมื่อโรงงานฟิล์มพลาสติกในเมืองชิงโจวเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้งสองนี้จึงไม่มีอุปสรรคทางเทคนิคที่สำคัญใดๆพวกเขาเพียงแค่ต้องเพิ่มเครื่องผลิตถุงในกระบวนการผลิตเท่านั้น นอกจากนี้เครื่องผลิตถุงก็มีวางจำหน่ายตามท้องตลาดแล้ว เช่นถุงน้ำยาซักผ้าสิ่งนี้ทำมาจากฟิล์มพลาสติกและใช้เครื่องผลิตถุงด้วย ไม่มีปัญหากับอุปกรณ์พวกเขาเพียงแค่ต้องซื้อเพิ่มเท่านั้น โดยเจียงเสี่ยวไปทำเรื่องจัดซื้อเครื่องผลิตถุงผ่านรองนายกเทศมนตรีจางไปเมื่อสองวันก่อนและเขาได้สั่งเครื่องผลิตถุงจำนวนสิบเครื่อง ซึ่งคาดว่าเครื่องผลิตถุงจะมาถึงชิงโจวภายในไม่กี่วัน นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงกำหนดเวลาให้การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นในสามวันข้างหน้า เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วพนักงานก็พร้อมที่จะเริ่มงาน บางคนอาจสงสัยว่าเนื่องจากมีอุปกรณ์พร้อมและสามารถผลิตทั้งถุงบรรจุภัณฑ์พลาสติกและถุงพลาสติกสะดวกซื้อได้ทำไมทั้งสองผลิตภัณฑ์จึงไม่มีวางจำหน่ายในตลาด ที่จริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น ถุงน้ำยาซักผ้าเป็นถุงบรรจุภัณฑ์พลาสติกชนิดหนึ่งที่บ่งบอกว่ามีอยู่ในท้องตลาดแต่การใช้งานยังไม่แพร่หลาย ถุงพลาสติกเข้ามาในประเทศจีนจริงๆเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก แต่มีราคาค่อนข้างแพง จึงไม่ถูกใช้อย่างแพร่หลาย จากความทรงจำในชาติก่อนของเขาถุงพลาสติกสะดวกซื้อไม่ได้แพร่หลายในประเทศจีนจนกระทั่งช่วงปลายยุค แปดสิบ ตอนนี้เพิ่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม และเป้าหมายของเจียงเสี่ยวไปคือการเร่งการนำถุงพลาสติกมาใช้ หลังจากอธิบายผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้งสองให้หวังชิ่งซีฟังแล้วหวังชิ่งซีก็เกิดความเงียบไปครู่หนึ่ง ผู้ช่วยเจียงผลิตภัณฑ์ทั้งสองที่คุณกล่าวถึงนั้นไม่ใช่เรื่องยากในทางเทคนิคและผมก็สามารถทำได้ หลังจากพูดแล้วเขามองไปที่เจียงเสี่ยวไปด้วยความกังวลและถามว่าแต่ผลิตภัณฑ์ทั้งสองนี้จะมีตลาดจริงๆใช่ไหม เจียงเสี่ยวไประเบิดเสียงหัวเราะ ไม่ต้องพูดถึงว่าผลิตภัณฑ์ทั้งสองนี้จะขายดีหรือไม่ในอนาคตแม้แต่ตัวเขาเองตอนนี้ก็ต้องการผลิตภัณฑ์ทั้งสองนี้อย่างเร่งด่วนเช่นกัน ไม่อย่างนั้นเขาจะมาลงทุนในโรงงานฟิล์มพลาสติกทำไม รองผู้จัดการหวังคุณอย่างกังวลใจไปเลย ผมได้รับคำสั่งซื้อจำนวนมากสำหรับผลิตภัณฑ์ทั้งสองนี้แล้ว เจียงเสี่ยวไปกล่าวด้วยรอยยิ้ม ฮะ หวังชิ่งซีตกตะลึงสินค้าเหล่านี้ยังไม่ได้ผลิตแต่กลับมีคำสั่งซื้อแล้วหรือ เขาอดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างขมขื่นไม่น่าแปลกใจเลยที่เจียงเสี่ยวไปต้องการทำผลิตภัณฑ์ทั้งสองนี้ เขาตระหนักแล้วว่าเขาไม่เหมาะกับการบริหารธุรกิจจริง ฮ่าฮ่า ดูผู้ช่วยเจียงคนนี้สิเขามีแต่จะเริ่มการผลิตหลังจากได้รับคำสั่งซื้อหรือทำตามความต้องการของลูกค้าเท่านั้นเพราะวิธีนี้จะทำให้พวกเขาไม่ขาดทุน ไม่เหมือนเมื่อก่อนโรงงานของพวกเขาจะผลิตสินค้าก่อนโดยไม่คำนึงถึงความต้องการแล้วถึงมองหาผู้ซื้อในภายหลัง แต่เขาไม่มีทางรู้เลยว่าคำสั่งซื้อที่เจียงเสี่ยวไปพูดถึงนั้นเป็นการสั่งซื้อของเขาเอง เจียงเสี่ยวไปพูดเช่นนี้เพียงเพื่อคลายความกังวลของเขาเท่านั้น ในเวลาเดียวกันยังเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับหัวหน้าแผนกคนอื่นที่นั่งอยู่รอบโต๊ะอีกด้วย หัวหน้าลายผลิตหนึ่ง สอง สามและสี่คือเจียนหมิงอยู่ต่งเจี้ยนชางหลิวหยางเหอและมู่ฟางหยวนตามลำดับพวกเขารู้สึกเป็นกังวลอย่างมากหลังจากกลับมาทำงานอีกครั้งเพราะกลัวว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ผลิตออกมาจะขายไม่ออกเหมือนเมื่อก่อน แต่ตอนนี้มีคำสั่งซื้ออยู่ในมือแล้วพวกเขาจึงไม่มีอะไรต้องกังวลอีก เจียงเสี่ยวไปและพนักงานทานอาหารและเครื่องดื่มอย่างอร็ดอร่อยก่อนที่เขาจะกลับเข้าร้านในช่วงบ่าย ทำไมคุณถึงดื่มมาเยอะอีกแล้ว เมื่อได้กลิ่นว่าตามตัวของเจียงเสี่ยวไปมีกลิ่นแอลกอฮอล์หลินเจียอินก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วถาม เจียงเสี่ยวไปยื่นกุญแจรถให้หลินเจียอินผมดื่มมาวันนี้คุณช่วยขับรถกลับบ้านหน่อยนะ หลินเจียอินรับกุญแจแล้วมองเขาอย่างเคร่งขรึมหญิงสาวกัดฟันพูดคุณรู้ว่าคุณดื่มเหล้าและยังขับรถกลับมาที่นี่อีก มันอันตรายมากนะรู้ไหม เจียงเสี่ยวไปรู้สึกผิดอยู่พักหนึ่ง เมาไม่ขับถ้ารู้ตัวว่าต้องขับรถควรไม่เมา เขาจำสิ่งนี้ได้ดีจากชาติที่แล้วแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ประเทศจีนยังไม่มีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดกับการดื่มแล้วขับตราบใดที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่มีใครสนใจ เจียงเสี่ยวไปเริ่มตื่นตัวมากขึ้นผู้คนมักไม่ตระหนักถึงการกระทำของตนเองจริงด้วย เมื่อไม่มีใครบังคับใช้กฎเกณฑ์ผู้คนก็จะทำตามใจตนเองได้ง่าย เมียจ๋าจากนี้ไปโปรดดูแลผมด้วยถ้าผมดื่มอย่าให้ผมขับรถเลยนะเจียงเสี่ยวไปกล่าวเสียงอ้อน หลินเจียอินพยักหน้าแล้วพูดบ่นอืมฉันจะจับตาดูคุณเอง ระยะหลังมานี้ความปรารถนาเรื่องบนเตียงของเจียงเสี่ยวไปมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเขาแทบจะเหมือนกับเครื่องจักรมนุษย์ที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยทำให้เธอต้องร้องขอความเมตตาจากเขาทุกครั้ง สำหรับผู้ชายคุณต้องไม่ปล่อยให้เขามีพลังงานมากเกินไปคุณต้องหาอะไรให้เขาทำเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเขาบ้าง ซึ่งเรื่องงานคงไม่พอทำให้เขาหมดแรง เพราะผู้ชายอย่างเจียงเสี่ยวไปนอกเหนือจากงานสังคมและจัดการบัญชีสิ้นเดือนแล้วเขามักจะออกจากงานตรงเวลาในตอนห้าโมงเย็นและกลับบ้านพร้อมเธอและลูกเสมอ ถ้าเธอต้องการให้เขายุ่งจะต้องเป็นสิ่งที่เขาสามารถทำได้ที่บ้าน เธอมองไปที่เจียงเสี่ยวไปความคิดในหัวของเธอแล่นอย่างรวดเร็ว ใช่แล้วให้เขาสอนชาญชาญเขียนหนังสือดีกว่า นอกจากนี้ยังมีการเล่านิทานด้วยรวมถึงสิ่งต่างๆที่เธอทำอยู่เป็นประจำเธอจะเริ่มส่งมอบให้เขาเริ่มตั้งแต่วันนี้ไป ในเมื่อเขาไม่อยากให้ลูกสาวไปโรงเรียนตอนนี้ก็ให้เขาจัดการเรื่องการศึกษาของเธอ จู่ๆเจียงเสี่ยวไปก็รู้สึกหนาวสั่นที่กระดูกสันหลังของเขาโดยไม่มีเหตุผลเขาเงยหน้าขึ้นมองและพบกับรอยยิ้มที่น่าขนลุกของหลินเจียอินจึงถามออกมาว่าเมียจ๋าคุณกำลังยิ้มอะไรหรือ หลินเจียอินพูดว่าเปล่าเราไปเดินซื้อของที่ห้างสรรพสินค้ากันเถอะ เจียงเสี่ยวไปผงะไปนับตั้งแต่เขาเกิดใหม่นี่เป็นครั้งแรกที่หลินเจียอินชวนเขาไปช้อปปิ้ง ได้สิ ไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธเจียงเสี่ยวไปจึงตอบตกลงทันที ในห้างสรรพสินค้าหลินเจียอินซื้อซื้อปากกากระดาษแท่นหมึกสมุดลอกแบบดินสอและสมุดแบบฝึกหัด เจียงเสี่ยวไปถามด้วยความประหลาดใจว่าเมียจ๋าทำไมจู่ๆคุณถึงซื้อของเหล่านี้ล่ะ หลินเจียอินตอบว่าเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปคุณจะต้องสอนชาญชาญเขียนหนังสือทุกวัน ฮะ ฮะ เสียงสองเสียงเสียงใหญ่และเสียงเล็กดังขึ้นพร้อมกันเสียงหนึ่งเป็นของเจียงเสี่ยวไปและอีกเสียงเป็นเสียงของเจียงชาญ มาม่าหนูไม่อยากเขียนหนังสือหนูอยากดูละครโทรทัศน์ เจียงชานพูดอย่างไม่พอใจ เจียงเสี่ยวไปยังกล่าวอีกว่าลูกยังไม่เข้าโรงเรียนเลยทำไมต้องให้เธอเรียนเขียนหนังสือด้วยล่ะ หลินเจียอินกล่าวอย่างหนักแน่นว่าปีหน้าเธอจะเข้าโรงเรียนอนุบาลแล้วการเริ่มเรียนรู้วิธีการเขียนในปีนี้จะทำให้เธอมีพื้นฐานที่ดีนั่นไม่ใช่เรื่องดีหรือไง เขาทำได้เพียงตอบรับอย่างหนักแน่นไม่กล้าขัดใจภรรยางั้นก็ตกลงตามนี้ มาม่าใจร้ายเด็กน้อยทำหน้ามุ้ยดูไม่พอใจ เธอไม่อยากเรียนเขียนหนังสือเลย เจียงเสี่ยวไปไม่ต้องการสอนลูกสาวให้เขียนหนังสือเช่นกันเพราะประการแรกเลยเขาคิดว่าลูกสาวของเขายังเด็กและควรมีความสุขกับช่วงวัยเด็กของเธอและประการที่สองการสอนลูกสาวเขียนหนังสือหมายถึงเขาจะมีเวลาอยู่กับภรรยาน้อยลง ทันใดนั้นเขาก็ตัวสั่นและมองหลินเจียอินด้วยสีหน้าแปลก ฮ่าฮ่า จากนั้นเขาก็หันไปมองลูกสาวของเขาด้วยแววตาแห่งความเห็นอกเห็นใจ เด็กน้อยผู้น่าสงสารตกเป็นเหยื่อผู้บริสุทธิ์และตอนนี้เธอต้องทนทุกข์เพราะเขา แม้ว่าเขาจะเข้าใจแต่ภรรยาของเขาก็ตัดสินใจแล้วมันก็ยากที่จะไม่เชื่อฟังเธอดังนั้นเขาจึงทำได้แค่ถอนหายใจเท่านั้น ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับสุภาพบุรุษที่จะแก้แค้น